การรักษาสิว 10 ขั้นตอนสามารถทำให้สิวหายได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหม ตอบเลยค่ะว่าไม่ เพราะว่าการรักษาสิวคือการที่เราไปยับยั้งการเกิดสิว การเคลียร์รูขุมขนให้มีความเรียบเนียนกระชับค่ะ และพอเราทำให้รูขุมขนเรียบเนียนกระชับ ยับยั้งการเกิดสิวฆ่าเชื้อแบคทีเรีย สิวเราจะลดลง ไม่ใช่ว่าทำทรีทเมนต์หน้าร้าน 10 ขั้นตอนครั้งเดียวหายเลย ไม่ใช่ ที่ไหนก็ไม่สามารถที่จะทำได้ค่ะ ศูนย์ความงามพยาบาลตั๊กกี้ ดูแลสิวด้วยความเข้าใจ ออกแบบการดูแลตามงบประมาณ เราจะไม่มีการขายคอร์สขายของ แต่เราจะเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางว่าวันนี้ลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่ ความสะดวกของลูกค้าเป็นแบบไหน ถ้าลูกค้าสะดวกแบบไหนเนี่ย เราสามารถที่จะวางแผนการดูแลให้เหมาะสมเป็นรายบุคคลได้ เพราะว่าการที่สิวจะหายหรือไม่หาย ไม่ใช่ว่า คนดูแลเก่งหรือไม่เก่งอย่างเดียวนะคะ แต่มันหมายความว่า ลูกค้าก็ต้องให้ความร่วมมือกับเราเช่นกันค่ะ เราทั้งสองฝ่ายต้องให้ความร่วมมือกัน เพราะว่าเราจะไปปรับแก้ที่ mindset และก็ความเข้าใจ วันนี้ต่อให้เรารักษาสิวที่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจการดูแลตนเองที่ถูกต้องเนี่ยก็ไม่หาย อย่างกับหลายๆ คนที่แบบเคยไปรักษาสิวก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ย คือแบบตอนรักษาก็ดีขึ้นนะหาย แต่ทำไมหลังเลิกรักษาแล้วอะทำไมมันถึงกลับมาเป็นซ้ำ นี่คือปัญหาที่เราได้เจอกับหลายๆเคส เพราะอะไรทำไมเราถึงเป็นซ้ำ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้รับการแก้ความเข้าใจที่ต้นเหตุของการเป็น แต่สำหรับพยาบาลเนี่ยจะพาลูกค้ากลับไปแก้ที่ความเข้าใจ ต้นเหตุของการเป็น ค่อยๆแก้ด้วยความเข้าใจ และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีความสุขมากขึ้น เข้าใจการดูแลผิวที่ดีขึ้นที่ถูกต้อง ต่อให้วันนี้ค่ะ คุณจะไม่ได้มาดูแลรักษาที่ศูนย์ความงามของเรา หรือจะไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะมีความรู้ความเข้าใจในการเลือกผลิตภัณฑ์ตัวถัดไปในการดูแลผิวหน้าตนเอง มีพฤติกรรมที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูแลตนเอง ไม่ก่อให้เกิดการเป็นสิวอีกเลยในชีวิตนี้ นี้แหละที่พยาบาลตั๊กกี้นะคะ จะดูแลค่ะ การดูแลรักษาเนี่ยที่หน้าร้านนะคะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเคลียร์ผิวหน้าไป 1 ครั้งนะคะ เพื่อให้พร้อมรับการบำรุง แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง หรือบางคนเนี่ยนะคะมาตามนัด 3 ครั้งดีขึ้น การอักเสบของสิวไม่ขึ้นเพิ่มแล้วนะ เหลือแค่รอยสิว ก็เอาผลิตภัณฑ์ไปทาต่อเนื่องดูแลที่บ้าน แล้วก็ดูแลกับพยาบาลตั๊กกี้ทางออนไลน์ ไม่ต้องเดินทางมาที่หน้าร้านให้ยุ่งยาก ในเรื่องของงบประมาณเนี่ยลูกค้า ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเรา save เงิน save งบให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ ไม่เลี้ยงใครนะคะ ยินดีให้คำแนะนำดูแลปรึกษาค่ะ สามารถที่จะทักพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ